สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าวันนี้ได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลในวันอ่านเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกแปด มาถือเป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง หรือไม่ นายเรืองไกรกล่าวว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้นางสาวแพทองธารพ้นจากนายกรัฐมนตรีนั้นในคำวินิจฉัยมีประเด็นที่อาจเกี่ยวข้องกับการกระทำของนางสาวแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่อาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนพรบพรรคการเมือง สองห้าหกศูนย์ มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง รวมอยู่ด้วยกรณีดังกล่าวเทียบเคียงข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติ นายเรืองไกรกล่าวว่าผลของคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมในประเด็นข้อเท็จจริงย่อมฟังเป็นที่ยุติจึงนำมาเป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าตามความในพรบพรรคการเมือง สองห้าหกศูนย์ มาตรา เก้าสิบสอง กกต.สามารถอ้างสรรพเอกสารในคำวินิจฉัยดังกล่าวต่อศาลได้ไม่ต้องให้นายทะเบียนดำเนินการมาตรา เก้าสิบสาม แต่อย่างใด เมื่อศาลได้อ่านคำวินิจฉัยแล้วย่อมเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันต่อกกต.แต่เมื่อศาลมิอาจสั่งยุบพรรคการเมืองได้เนื่องจากคำร้องไม่ได้มาจากกกต.ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจตามกฎหมายจึงต้องร้องขอให้กกต.เป็นผู้ดำเนินการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามมาว่าพรรคเพื่อไทยมีเหตุต้องถูกยุบเพราะกระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง หรือไม่ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ขอให้ปปช.ตรวจสอบรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกแปด ว่าเข้าข่ายมีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง หรือไม่และขอให้รีบดำเนินการมีมติส่งเรื่องให้ศาลฎีกาและศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิจารณาพิพากษาต่อไปตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบห้า นายเรืองไกรกล่าวว่าเนื่องจากภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ เห็นว่าผู้ถูกร้องขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ ห้า และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา จากนั้น สามสิบ สิงหาคม มีการประชุมครม.นัดพิเศษ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไว้ตอนหนึ่งว่า เรื่องการยุบสภานั้นสามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องมีการหารือ ซึ่งการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวอาจขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและเข้าข่าย อาจฝ่าฝืนมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เนื่องจากในการประชุมครม.วันที่ สามสิบ สิงหาคม อาจมีการพิจารณาเพื่อจะหาเหตุจากพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองห้าสามสี่ มาตรา สิบ วรรค สี่ มากล่าวอ้างขยายความว่ารองนายกรัฐมนตรีที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยุบสภาได้ เพื่อที่จะไม่ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ นายเรืองไกรกล่าวว่าเนื่องจากพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองห้าสามสี่ มาตรา สิบ วรรค ห้า บัญญัติไว้ชัดแล้วว่าในระหว่างคณะรัฐมนตรีต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ให้คณะรัฐมนตรีดังกล่าวอำนวยความสะดวกให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆดำเนินการใดๆเท่าที่จำเป็นเพื่อรับแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาเตรียมการดำเนินการซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง ดังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้เป็นเด็ดขาดและมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรี นายเรืองไกรกล่าวว่าจากข้อความในข่าวเรื่องยุบสภาจึงน่าเชื่อว่ามีการหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกแปด และมีการออกมาแถลงข่าวกล่าวอ้างให้สาธารณชนเข้าใจว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วงเล็บหนึ่ง ซึ่งมีมติตั้งรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาได้ หากคณะรัฐมนตรีมีมติให้สามารถยุบสภาได้นั้นจึงอาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่จะให้นำรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง มาใช้บังคับกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต่อไป ดังนั้นการที่มีข่าวว่าคณะรัฐมนตรีได้ร่วมประชุมและเห็นว่าสามารถยุบสภาได้โดยการกล่าวอ้างขยายความจากพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองห้าสามสี่ มาตรา สิบ วรรค สี่ แต่ไม่พิจารณาวรรคห้านั้นจึงเข้าข่ายฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้นำมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง มาใช้บังคับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่การกระทำดังกล่าวของคณะรัฐมนตรีจึงอาจเข้าข่ายมีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง